สวัสดีครับพี่ดำครับ นอนทำอะไรครับ นอนทำอะไรลูก แมวดำพาชมสวนยามบ่ายค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆขอดูตาหน่อยครับ เอ๊ะน่ารักจังเลยพี่ดำ ดูนอนสบายค่ะใกล้ต้นถั่วนะคะ ว้าว กินข้าวหรือยังครับ คนหล่อ กินข้าวหรือยังครับพี่ดำครับ เน่เน่เน่กระดิกหางดิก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  เน่เน่เน่ เน่ กินข้าวมายังครับ ดูเท้าค่ะ น่ารัก ฮะ จมูกฟัดฟัดฟัดแล้ว นี่เท้าข้างนี้อ่ะ ดูค่ะ เอาดูกระดิกหางทำไมครับ เอา โอ้เนาะ นอนเล่นมันเย็นเหรอครับลม ลมเย็นเหรอครับพี่ดำ หลับตาทำไมครับ นอนสนุก นี่ สบายใจเฉิบเลยเนาะนอนใต้ต้นไม้เนี่ย นอนใต้ต้น มะปรางค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นไม้พี่ดำนอนใต้ต้นมะปรางนะคะ เย็นเย็นค่ะเพื่อนๆลมเย็นนะคะ นี่อัปเดตต้นถั่วค่ะ ยังสวยนะคะ เมื่อคืนรดน้ำแล้วนะเพื่อนๆแต่ก็ดินก็แห้งเหมือนเดิมนะคะเนี่ย สวัสดีครับ <laughs> ยังหลับอยู่ อ่ะ พอละเดี๋ยวแม่พาเพื่อนๆไปดูดอกไม้ดีกว่าเนาะ พี่ดำครับ ทำไมนอนไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ ดู มันสบายเลยเนาะ นอนเฝ้าสวนค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ มีความสุขตลอดวันนะคะ สุขสันต์วันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆโชคดีค่ะ